ไม่ สับหนึ่งครับสับหนึ่ง ไม่ โอ้ยางแตกอีกวะเนี่ย ยางระเบิดอีกวะครับนี่ เส้นในอีกแล้วนะ โอ้ ไอ้ สับสามร้อยแปดสิบแรงม้านะ สี่ห้าบ้าพลัง ไม่สับกระจุยกระจาย หมาหมูกระเด็นกระดอนหมดครับ ไม่ สับลากเลยต่อเลยนี่ โอ้ย ไม่ นี่เรียบร้อยครับโอ้โหดูควันสิ มีแมปมานะ อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ นี่ วันนี้มาอยู่หน้างานเทเหมือนเดิมนะ งานครอกอ่างเก็บน้ำชลประทานของเรานะ นี่ครับ เอฟ เอ็น หกสองเจ็ด สองหกนะเครื่องยนต์ หก ดี สิบหก ครับ นี่ สับหนึ่งครับสับหนึ่ง ไม่ โอ้ วันนี้หน้างานของเราก็ มาได้ไกลแล้วนะ เหลี่ยมไหนเหลี่ยมไหนมาดู ขออย่าให้มีเหตุการณ์ดินหักอีกนะ สองร้อยหกสิบแรงม้าครับเครื่องยนต์ หก ดี สิบหก นะ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ ฟูโซ่ฟูโซ่พี่หลง วาบ อุดซอยเทหาย โอ้ยางแตกอีกวะเนี่ย ยางระเบิดอีกวะครับนี่ เส้นในอีกแล้วนะ โอ้ ลุยกัน สุดฤทธิ์สุดเบี่ยงเหมือนกันนะ เอามาดูสับยกครับ ยางเก้าเส้นนะ เดชไอ้ด้วนมาแล้วนะ นี่เขย่าครับ ไอ้ <laughs> เด็ดไอ้ด้วนยางเก้าเส้นครับอู้ อู้ <laughs> มามืดมาแล้วนะ ไอ้ โอ้โหน่วมน่วมน่วม สับเกียร์หนึ่งครับ รอเลยครับรอเลยรอเลย ทำเที่ยวนะ ทำเที่ยวแบบไม่เหลียวหลัง ถอย ดันให้สุดซอยถอยสุดกำลัง ไม่พังคามือเราไม่ต้องลงมานะ อยู่บนรถนั่นแหละ <laughs> เอาสุดซอยเทหายครับ สนุกสนานนะพูดเล่นกันนะครับ อ่า แรงจัดทุกคันนะ อึดอยู่แล้วครับ ค่ายมิตซูบิชิฟูโซราชาบอดินอยู่แล้วนะ ไม่ เขย่าเทคนิคเหนือชั้น เอ้ สับให้กระโดด เขย่า โอ้ ไม่ ไม่ จะลงหรือไม่ลง อยู่ได้ให้อยู่ไป ไม่ ดอกยางลายบังครับ คู่หน้านี่ลายบังเลยนะ คู่หลังเป็นลายผ้าใบครับ นาทีท่องเที่ยว อ่ะ เอฟ เอ็น สองห้าสองสี่ครับ เจ้าหัวปลาดุกนะ หรือเจ้าโชกุนนั่นเองครับ สองเจ็ดเลยนะคันนี้นะเครื่องยนต์ หก เอ็ม หกสิบ ครับ โอ้ สับมาแบบกระจุยกระจายเลยนะเอ้ย อ่ะวนมา ฝุ่นตลบมาเลยนะ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะ หก เอ็ม หกสิบ ครับ พลังสองร้อยหกสิบแรงม้านะ อ่ะ สุดซอยเทหายไหมมาดูกัน โอ้โห สุด สุดเลยครับ ทรงดีนะคันนี้สดครับ เดี๋ยวโชกุนครับ ไอ้เขย่าเอ้าหน้าลอยแล้วนะ ดันออกโอ้โหลากไม่ รอเลยรอเลย อ้าวไม่ลงครับ โอ้แรงอยู่นะคันนี้นะ เรียบร้อยครับ นี่สายแบกสายดัน เอา เมกาบ้าพลังครับซีรีส์ห้าร้อยนะ พระเอกของเราครับ สามร้อยแปดสิบแรงม้านะ สี่ห้าบ้าพลัง ไม่สับกระจุยกระจาย หมาหมูกระเด็นกระดอนหมดครับ นี่เดี๋ยวมาดูวันนี้ ไม่เล่นท่ายากแล้วนะ <laughs> โอ้ดันให้สุดซอยถอยสุดกำลัง ดินอย่าหักแล้วกัน ไม่หย่อนสุดซอยเทหาย โอ้ ตัวแรงจัดนะคนขับนี่ก็เด็ดสุดเลยครับ รอเลยนะทรงนี้นะ มาดูสับยกไหม ไม่ สับลากเลยต่อเลยนี่ โอ้ย ไม่ ไม่ลง เรียบร้อย ตีท้ายดังๆรอเลยทรงนี้รอเลย โอ้ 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 สุดจัดครับ ทำเที่ยวไม่เหลียวหลัง อืม ไม่ส่ง <laughs> ผิดพลาดกันใดขออภัยไว้ก่อนนะ มาแล้วครับ มามืดมามืด โอ้ ใส่กันยับใส่กันยับวันนี้นะ อ่ะอ่านเหลี่ยมแล้วครับสับเกียร์หนึ่งนะ โอ้ ดันถอยดันถอย วันนี้เหตุการณ์ปกติครับยังไม่มีช็อตเด็ดนะ หน้างานค่อนข้างแห้งดีครับวันนี้นะ เอาดันอุ้ยสุดยอด สุดจัด นี่ ยกเลยครับ โอ้ขออภัยนะครับภาพอาจจะมีสั้นๆนะ วันนี้มือไม่นิ่งยังไงไม่รู้นะ สับยกครับไม่ ไม่ ลากให้หลุด ตีท้าย วาดดังๆเรียบร้อยครับ นี่ ทรงนี้พี่ๆว่าไงครับ จัดมาเต็มกล่องเหมือนกันนะ เสียงเครื่องยนต์ก็หึมครับ เอาเหลี่ยมไหนเหลี่ยมไหน คนขับ นี่จะรู้แล้วนะจะเข้าเหลี่ยมไหนเหลี่ยมไหนเขามองไปแล้วครับ มองการไว้เรียบร้อยแล้วนะ อ้าววนวน นี่ เอาละ ได้ที่แล้วครับ มาดูพี่แกจะสับยกให้ดูหรือเปล่า โอ้คันนี้รีแบบมาค่อนข้างสเต็ปแรงมาเลยนะเต็มอัตราศึกครับ รับงานดินโดยเฉพาะนะโอ้โหบิดบิด บิดเทหาย สุดซอยเทหายวาบ นี่ เราจะปิดท้ายกับ ไฟเตอร์คันนี้นะ นี่นายกแล้วครับ สับลอยแน่นอนอ่าเขย่า นี่ อ่าสับลอยสูงๆช็อตเด็ดก่อน จากกันในคลิปนี้นะ อ่าโยกครับ ที่หายไหมเนี่ย หมดแล้วนะ นี่ ไม่ลงนะ โอ้ เขย่าใหญ่เลย เทคนิคครับ อันนี้ดินติดกระบะแล้วไม่หลุดนะเราต้องเขย่านะ อ่ะเสียงกระหึ่มมาด้านหลังอีกคันแล้วนะ นี่เรียบร้อยครับโอ้โหดูควันสิ นี่แมปมานะ อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ